เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงงานแห่งหนึ่งย่านชานเมืองครับ เหตุเกิดกับส้ม พนักงานสาวที่วันนั้นโชคร้ายซ้ำซ้อน คือนอกจากอากาศจะร้อนอบอ้าวแล้ว ส้มกำลังทรมานสุดขีดจากอาการริดสีดวงทวารที่อักเสบจนบวมเป่ง เดินแต่ละก้าวเหมือนมีเข็มทิ่มที่ก้น มันเจ็บปวดทุกจังหวะการเดินจริงๆ แต่ความซวยยังไม่จบ เมื่อจู่ๆข้าศึกบุก ส้มปวดท้องหนักจนหน้าเขียว ร่างกายบีบให้ต้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ เธอไม่มีทางเลือกล่ะครับ ต้องกัดฟันลากสังขารขึ้นไปที่ห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด ซึ่งอยู่ตรงบันไดหนีไฟชั้น 5 ชั้นที่พนักงานเขารู้กันดีว่า เมื่อเดือนก่อน พี่จอยสาวบัญชีที่โดนแฟนทิ้ง แถมหนี้สินรุมเร้า ตัดสินใจกระโดดระเบียงตึกนี้จบชีวิตลงไป แต่ณวินาทีนั้น ความปวดของส้มมันชนะความกลัวครับ ส้มผลักประตูเข้าไป ห้องน้ำหญิงเงียบกริบ วังเวงผิดปกติ มีอยู่แค่สองห้อง ห้องด้านในสุดประตูปิดสนิท ลูกบิดถูกถอดออก มีป้ายแขวนว่าชำรุด ส้มรีบพุ่งเข้าห้องแรกที่ว่างอยู่ทันที วินาทีที่หย่อนก้นลงนั่ง ความเจ็บปวดจากแผลริดสีดวงมันพุ่งจี๊ดขึ้นสมองจนน้ำตาเล็ด ขาของเธอเริ่มสั่นและชาหนึบจากการเกร็ง ส้มพยายามรีบทำธุระให้เสร็จ แต่ท่ามกลางความเงียบ จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นจากห้องข้างๆ ที่ติดป้ายว่าชำรุด แกรก แกรก เหมือนเสียงเล็บขูดกับกระเบื้อง ช้าๆ ลากยาวๆ ส้มชะงัก ลมหายใจสะดุด ห้องนั้นมันล็อกตายไม่ใช่เหรอ ฮือ ฮือ เสียงร้องไห้ดังแทรกขึ้นมา เป็นเสียงที่แหบแห้งและโหยหวน เจ็บ โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ช่วยด้วย ใครก็ได้ ขา ขาฉันหัก สิ้นเสียงพูด มีเสียงเหมือนของหนักๆ ตกกระแทกพื้นห้องข้างๆ ตุ๊บ ดังสนั่นหวั่นไหว ตามด้วยเสียงตะเกียกตะกราย ครืด ครืด เหมือนคนกระดูกหักทั้งตัว พยายามคลานลากสังขารเข้ามาใกล้ผนังฝั่งที่ส้มนั่งอยู่ ใจส้มหล่นไปอยู่ตาตุ่ม อยากจะลุกวิ่งหนีเดี๋ยวนี้ แต่ร่างกายมันทรยศ ความเจ็บปวดที่ก้นและขาที่ชาจนไร้ความรู้สึกทำให้เธอขยับไม่ได้เลย ปัง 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 เสียงมือตบผนังกั้นห้องดังรัวเร็วขึ้น ช่วยด้วย มันเจ็บจะขาดใจแล้ว ช่วยกูที เสียงร้องโหยหวนดังเข้ามาประชิดติดหู ส้มกรีดร้องสุดเสียงทั้งที่ขยับตัวไม่ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยหนูด้วย โครม เสียงประตูห้องน้ำใหญ่ถูกผลักเข้ามาอย่างแรง แสงสว่างสาดเข้ามาพร้อมเสียงคนวิ่ง ส้ม ส้ม เป็นอะไรลูก เสียงป้าแม่บ้านตะโกนเข้ามาอย่างตื่นตระหนก ทันทีที่เสียงป้าดังขึ้น ทุกอย่างในห้องข้างๆ เงียบกริบไปทันที ป้าแม่บ้านกับรปภรีบเข้ามาประคองส้มที่สภาพหมดเรี่ยวแรง หน้าซีดเผือด กางเกงยังใส่ไม่เรียบร้อยดี ป้าต้องรีบพาออกมานั่งดมยาดมข้างนอก พอส้มตั้งสติได้ เล่าทุกอย่างให้ฟัง ป้าแม่บ้านหน้าถอดสี แล้วพูดเบาๆว่า วันนั้นน่ะ วันที่จอยมันโดดลงไปอ่ะ ร่างมันกระแทกพื้น แล้วกระดูกหักทั้งตัว แต่มันยังไม่ตายทันทีนะ ตำรวจบอกว่ามันพยายามคลาน คลานเพื่อจะขอความช่วยเหลือ จนขาดใจตาย ส้มได้ยินแบบนั้นขนลุกวาบ เพราะสิ่งที่เธอได้ยินไม่ใช่ผีมาหลอกเอาชีวิต แต่เป็นความทรมานเฮือกสุดท้ายที่ยังวนเวียนรอคนมาช่วยตลอดไป
ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้พล่ามผีด้วยนะจ๊ะ